สวัสดีครับวันนี้นะ มาอีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในนิสสันทีด้านะครับผม คันนี้ FC แจ้งว่าเครื่องเดินสะดุดสั่นนะครับเราทำการตรวจเช็คตรวจสอบนะ หนึ่งเรานำคอยออกมา test แล้วไม่เสียนะครับ แล้วก็เช็คดูหัวเทียนแล้วไม่เสียนะฮะ รถคันนี้นะ ติดแก๊สมานะใช้แบบ2ระบบนะน้ำมันและแก๊สนะฮะ เดินสะดุด ทั้ง2อาการเลยนะทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะ ทีนี้ไปดูสาเหตุของเขานะคันนี้เกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ พามาดูนะครับ ตัวนี้หัวฉีดของเขา4หัวนะ1 2 3 4ใส่เครื่องรอเทสนะครับ สาเหตุนะฮะ ผมจะทำการ ตวงก่อน นะครับ รอแป๊บนึง สังเกตนะว่า หัวฉีด สูบที่1นะฮะ ฉีดไม่เท่ากันนะครับ หัวฉีดสูบที่1ฉีดไม่เท่ากันนะครับ ไปดูต่อนะฮะไปดูต่อ ผมจะอัดเช็ค รั่วหัวฉีดดูนะ นี่นะตอนนี้อัดเช็ครั่วอยู่นะสังเกตว่าหัวฉีด รั่วทั้ง4หัวเลยนะ เห็นไหมครับ ใช้ไม่ได้นะขณะที่เราอัดรั่วเนี่ยหัวฉีด จะหยดหรือไหลลงอย่างนี้ไม่ได้นะ ขณะที่แก๊สทำงานอยู่หัวฉีดก็รั่วนะ หยดลงไปผสมกับ น้ำมันเบนซิน หรือน้ำมันเชื้อเพลิงในห้องเผาไหม้นะทำให้ รถเดินไม่สะดวกนะสะดุดสั่นนะเป็นสาเหตุหลักๆเลยในนิสสันทีด้าคันนี้นะครับผมเนี่ยสังเกตนะ รั่วเยอะเลยนะครับ จบนะคันนี้สรุปเป็นที่หัวฉีดเปลี่ยนหัวฉีด อย่างเดียวนะจบงานเลยนะครับ สำหรับอะไหล่นะเรามีไว้ให้ พร้อมบริการนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ